ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆห่างหายไปหลายวันทำคลิปพอดีลูกไม่สบาย คลิปเสียงคลิปนี้อาจจะดังนะดังไหม ผมไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพเสียงนะครับพอดีว่าต้องใช้เสียงเบานิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์พี่หมอพิทักษ์นะพอดี ในช่อง YouTube นะครับพระเครื่องเรื่องไม่ยากหมอพิทักษ์นะครับช่วยเข้าไปติดตามชมคลิปของอาจารย์เขาหน่อย ครั้นั้นอ่ะเคยมีประเด็นนะที่โดนทะเลาะกันในกลุ่ม ตรวจเช็คพระวัดกลางบางแก้วอะไรนั่นนะผมก็เลยบอกคุณหมอนะว่าอยากให้คุณหมอเนี่ยไปทำคลิป หรือว่าเนี่ยเขาอยากให้มาพิสูจน์กันแต่ครั้นี้ผมก็เข้าใจพี่หมอนะผมไม่ได้งั้นงี้นะคือเขาก็บอกว่าพี่หมอเขาก็ตอบตรงๆนะว่าเขาเป็นหมอรักษาคนไข้เขาไม่ได้มีเจตนาจะมาขายพระตามที่ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดใครมีรับซื้อองค์ละล้าน นะครับผมเข้าใจพี่หมอนะแต่ผมอยากให้แบบบางทีแบบ คือแนวทางการสะสมอะ ในเมื่อพี่หมอมีพระช่อพระหลักอยู่เงี้ยผมไม่ได้มีเจตนาก้าวล่วงนะพี่หมอนะผมต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับถ้าเกิดพี่หมอมาเห็นคลิปนี้นะ คือพี่หมอบอกว่าก็คือถ้าเกิดผมมีเบอร์ของอาจารย์อะไรนะคุณสุทนศรีหิรัญนะครับก็เขาก็ยินดีไปสัมภาษณ์ให้ คือผมไม่มี power พอเพราะผมไม่มีพระช่อใช่ไหมแต่ผมมีแค่ใจรักใจที่รักและศรัทธา ใจที่รักและศรัทธา นะศรัทธาผมก็เก็บของผมมาเรื่อย แล้วผมมีเรื่องเล่านะของเหรียญเนื้อทองแดงที่มีช่อชนวน2ตัวที่ผมเคยทำคลิปก่อนให้ดูแล้วก็เหรียญที่เป็นเนื้อที่เป็นพิมพ์นี้นะ แต่เป็นเนื้อเงินนะผมส่ง2เหรียญนั้นไปตรวจนะไม่ผ่านสมาคม ที่ผมบอกอ่ะผมบอกกับ ครูไปนะ ครูผมบอกกับครูไปว่า ก็อย่างว่าแหละเพื่อนมันเป็นรอบอะครับคุณต้องเข้าใจนะวันนี้ผมก็เห็น อาจารย์วิชาญนะผมเรียกท่านเป็นอาจารย์นะท่านเป็นนักสะสมรุ่นเก่านะเชื่อไหมท่านสะสมมาอย่างที่ผมเคยบอกในคอมเมนต์ของครูนะครูเต้ย ว่า มันเป็นวงรอบอะครูนึกออกไหมพี่ๆเพื่อนๆคือวันหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยคุณเคยสะสมมาเป็นพระแท้ หลักการมันได้ออกจากวัดโดยตรงแต่พอถึงช่วงหนึ่งเขามาทำหนังสือ เขามาสร้างเครดิตตัวเขาเองผมไม่ได้ว่าใครนะแล้วเสร็จปุ๊บพอเขามีการจดบันทึกมาแบบนั้นมันเป็นการจดบันทึกที่ผิดเพี้ยนบ้างก็มี ของหนังสือบางเล่มของวัดบางวัดของสำนักบางสำนักนะผมไม่ได้ก้าวล่วงทั้งหมดนะ พอการจดบันทึกเนี่ยมันผิดเพี้ยนไป ทำให้ประวัติศาสตร์ในการจัดสร้างมันผิดเพี้ยนและบิดเบือนตาม นึกออกไหมครับ เหมือนเช่นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วผมมีหลายเนื้อมีหลายหน้ามีหลายพิมพ์นะ ในที่ผมบอกอ่ะคือเซียนส่วนใหญ่ตอนนี้ออกมาแย่งกันทำแบบทำอะไรอ่ะทำรับตรวจเช็คพระคือไม่พึ่งสมาคมละใช่ไหมก็คือมาทำหากินด้วยตัวของเขาเองนะครับ คราวนี้ผมก็งงนะมีเซียนบางคนนะผมส่งรูปไปที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะเขาบอกเขาชอบให้เปิดราคามาแต่เขาบอกให้ผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะให้ผมส่งไปให้แอดมิน ผมส่งไปให้แอดมินผมบอกราคาประมาณเนี้ย หายไปเลยนะ2 วันพอวันที่2ตอบมาว่าไม่ชอบ ผมส่งของไปให้บ้านแอดมินนะเพราะว่าผมบอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าราคาไม่จบกันเนี่ยผมขอออกบัตรแท้ได้ไหม นะพอดีเขาบอกลูกเขาป่วยโอเคผมก็ไม่ว่าของไม่ถึงวันอังคารมั้ง วันพุธอ่าน10 โมงบอกยังไม่ได้ดูอ่ะยังไม่ได้ดูผมก็ไม่ว่าผมบอกอ่ะดูแล้วเอาไงแล้วก็บอก บ่าย 3ผมถามไปก็ไม่ตอบ พอเช้าอีกวันผมต้องเป็นคนกระแทกถามเลยนะ สรุปเอายังไงครับตอน8 โมงของวันพฤหัส อ๋อเขาบอกไม่ชอบครับขอที่อยู่ส่งกลับ แล้วไหนคุณเซียนคนเนี้ยที่เคยทำคลิป ว่าเวลาแบบคลิปไลฟ์สดซื้อขายพระในร้านเขาว่าโอ้ยพระเก๊แค่ชำเลืองก็รู้ นี่ผมส่งรูปไปให้นะ ส่งรูปกับชำเลืองมันผมว่าคำพูดเนี่ยมันไม่ต่างกันนึกออกไหมครับพี่ๆเพื่อนๆคำพูดมันไม่ต่างกัน คุณยังขอถามราคาผมเลยแล้วพอส่งไปปุ๊บแล้วคุณเชื่อไหมผมส่งไปให้บ้านแอดมินที่บางกรวย คนถ้าอยู่เส้นปิ่นเกล้าจะเข้าใจนะบางกรวยมันอยู่ฝั่งเส้นเดียวกับพันทิพย์งามวงวานนะไปเส้นนั้นนะแต่ภาพผมส่งมาจากไหนรู้ไหมส่งกลับมาจากตลาดภู เหี้ยผมก็ตลกเลยขออภัยผมแม่งตลกอ่ะ คราวนี้แล้วที่คุณมาทำสอนเนี่ยคุณบอกว่าเนี่ยทำหนังสือมานะ มันครอบจักรวาลใช้ได้ทั่วประเทศคุณบอกหลักการสร้างเฉพาะขนาดพระหล่อเนี่ยคุณบอกว่าต้องมีตัวประกบต้องมีตะไบต้องมีห่วงเชื่อมต้องมีท่อชนวนตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นตำหนิต้องมีผมมีครบเกือบหมด เส้น9 นาฬิกาต้องมี9 นาฬิกา11 นาฬิกา11ผมไม่มี9ผมมีเห็นลางๆอ่ะตีว่าไม่มีแต่ทุกอย่างแม่งตรงหมดอ่ะคุณก็ตีว่ามันไม่ได้เพราะว่าคุณบอกว่ามันมีแค่เนื้อทองแดง เนื้อเงินและเนื้อทองเหลือง คุณบอกมีแค่3เนื้อคุณบอกมีแค่3เนื้อพอคุณเจอเนื้อที่แปลกแต่มีช่อชนวนที่ถูกการเชื่อมหูที่ถูก คุณก็ไปไม่เป็นผมถึงบอกว่าการทำข้อมูลที่มันผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันส่งผลระยะยาวของนักสะสมทำให้วงการพระเครื่องเนี่ยมันถึงมีเพจหลายๆเพจออกมามีกลุ่มหลายๆกลุ่มออกมาเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเขาอยากสืบสานต่อไปไง อย่างกลุ่มบางกลุ่มที่ผมเข้าไปอยู่กลุ่มต่อต้านวงการพระเครื่องอะไรเนี่ยแหละนะครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มของนักสะสมรุ่นเก่านะนักสะสมรุ่นเก่าผมก็เลยไม่รู้จะที่อยากจะทำคลิปนะแต่บางทีแบบมันหมดไฟอ่ะช่วงนี้แบบน้อยๆอ่ะคือลูกไม่สบายด้วยแล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยผมนะครับ เนี่ยก็เลยไม่รู้พวกเขาต้องการอะไรเนาะ พออย่างผมได้ดูนะอ่ะคลิปล่าสุดเขาเอาพี่ออสเลี่ยมทองมานะเซียนคนนี้เอาพี่ออสเลี่ยมทองมาพี่ออสเลี่ยมทองเขาก็พูดนะคิดเหมือนผมนะผมชื่นชมนะสายหลวงปู่โตนะเขาทะเลาะกันน้อยมาก นอกนั้นนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อสุด หลวงปู่บุญ ทุกวัดหลวงสมเด็จวัดระฆัง ทุกวัดทะเลาะกันหมดเพราะอะไรทุกคนอยากจะเป็นเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่คือเบอร์อะไรอะ เบอร์41 42 43อย่างนั้นเหรอหรือต้องการเป็นที่หนึ่งในปัตตภีหรือคุณต้องการเป็นศูนย์รวมของจักรวาลว่าเฮ้ยมึงต้องเชื่อกูนะพวกมึงต้องเชื่อกูนะแล้วถามว่าอย่างเพื่อนผมอะ ตรรกะตรงนี้กับอาจารย์วิชาญอะ มันกลายเป็นตรรกะที่วิบัตินึกออกไหมนักสะสมรุ่นเก่าเขาสะสมมาอย่างถูกต้องเคยเป็นผู้ที่ ชอบและเล่นหาและเช่าพระในเขาเรียกอะไรในศัพท์เขาเรียกว่าเป็นผู้ซื้อที่ดี เพื่อนผมอะที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะเอาเหรียญพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหน้าแก่ยันหยิก เหรียญรอสอ112รอสอ118ช้างสามเสียนรอ5เป็นเหรียญโมเน่นะโมเน่ฝรั่งเศส แล้วก็เหรียญอีกหลายๆเหรียญนะไปเดินท่าพระจันทร์ ปากซอยยันท้ายหาด ปากซอยยันท้ายหาดไม่ผิดผมพูดไม่ผิดคือเดินไกลมากสุดท้ายแม่งเก๊ แต่พี่นักบินน่ะ เขามาแค่เห็นเหรียญช้างสามเสียนเหรียญเนี้ยโมเน่เหรียญเนี้ย เขา เอาเบี้ยของเขาอะที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาหลายแสนเนี่ยมาวางให้เลือกเลย นี่ไงคนนี้เขามีความรู้คนที่เขามีกำลังทรัพย์เขาพร้อมที่จะซื้อเขาไม่สนใจคนพวกนี้นึกออกไหม เพื่อนผมเนี่ยณวันนั้นจนถึงวันนี้ถ้าเหรียญบางเหรียญเขายังอยู่เขารวยไปแล้ว นึกออกไหมเขารวยไปแล้วผมถึงอยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองฟังที่ผมพูดนะ ป่านนี้เขารวยไปแล้วเหรียญพ่อลุงที่เคยตีเก๊ในสมัยนั้นเพื่อนผมมันนอยมันแทบจะทิ้งมันบอกผมนะตอนนี้มีคนมาให้อ่ะ 350,000มันบอกมันไม่ขายเพราะพามันล้างมาแต่เป็นเนื้อเงินแต่มันเลี่ยมทองแล้วผมบอกมึงก็ขายไปเลยสัก 6-7 แสนถ้ามีคนเอามึงก็จบไปเลยบอกกับเพื่อนผมอย่างนี้อันนี้คือภาษาเพื่อนกันนะครับเห็นไหม ตรรกะมันกลับกันตรรกะมันกลับกันพอถึงเวลาเนี่ยแต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่โดนกรอกหูด้วยข้อมูลชุดหนึ่งที่มันเป็นเท็จ วันนั้นผมไปเห็นพี่คนหนึ่งนะเขาลงพระนะผมชอบพระเขานะเขามีเนื้อขี้นกเขาเป่าเขามีปกโพหลังโต๊ะกังนะแต่ว่าเป็นเนื้อแบบสีเขียวๆที่ผมเคยลงในคลิปก่อนนะครับจำได้ไหมเนื้อผงผมอะ ผมเห็นเนื้อนั้นเหมือนผมนะแล้วเหมือนของอาจารย์วิชาญผมถามน้องต้อมมานะน้องต้อมบอกว่า หลวงปู่บุญน่ะท่านจะเอาเคยเห็นไหมเหล็กคอยที่เมื่อก่อนเราเคยนิยมแขวนกันเมื่อห้อยกันนะตอนนี้ก็ยังนิยมอยู่มาบดนะแล้วก็ผสมในมวลสาร แล้วเวลาส่องกล้องอ่ะมันจะเป็นหินนะเห็นไหมมันจะเงาเงานะครับอันนี้พอดีผมไม่ได้หยิบมานะอยู่ในกล่องไม่ได้ค้นออกมานะครับ เนี่ยแล้วคนนี้พอผมเข้าไปถามเขาเขาบอกว่าโอ้น้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็รับฟังนะพี่ผมไม่ได้ก้าวล่วงอะไรพี่นะผมไม่ใช่ว่าผมพอใครไม่พูดไม่ถูกใจผมเอามาทำคลิปบ่นไม่ใช่งั้นนะครับ คือผมจะบอกว่าไงอ่ะผมจะบอกว่าผมชอบพระพี่นะพอพระพี่เหมือนพระผมเนื้อมันเหมือนกันพอผมจะเข้าเรื่องปุ๊บใจแรกใจผมก็ส่งพระผมให้พี่เขาดู พี่เขาเลยบอกว่าพี่เขาพูดตรงๆนะบอกพี่ไม่ได้มีได้มีเสียกับผมนะแต่ว่าพระผมมาเก๊หมด พอบอกพระผมเก๊หมดผมจะบอกว่าถ้าพระผมเก๊มวลสารที่อยู่ในพระพี่มันก็เก๊ด้วย ผมก็เลยออกไม่เป็นไรครับพี่เขาเลยบอกว่าเนี่ยสมัยก่อนน่ะผมก็บอกผมเล่นตามอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยสมัยก่อนก็มีอาจารย์คนนั้นคนนี้มาหลอกเนี่ยส่งให้เขาดูพระให้ดูพอเขาส่งพระไปให้ดูก็บอกของเขาแท้เขามีเบญจภาคีอยู่เกือบ10ชุด สุดท้ายตอนนี้เขามาเล่นตามสากลพระแท้ยังไงก็ขายได้ถ้าราคามันไม่โดนกันก็ถือว่าปิดกันไม่ลง ผมถึงบอกว่าตรรกะตรงเนี้ยพอคุณได้ซึมซับตรงเนี้ยใครที่เข้าไปหลงอยู่ในเบญจภาคีปุ๊บ มันจะเป็นวังวนในการเริ่มต้นของการเขาเรียกว่าขบวนการหลอกลวงคุณฟังผมให้ดีนะ พอคุณเข้าไปในกระบวนการนี้ซึ่งเขามีการหลอกล่อให้มันผิดเพี้ยนพอมันผิดเพี้ยนไปพ่อผมเคยบอกว่าสมเด็จวัดระฆังตัวจริงกูบอกมึงเลยมึงอย่าไปเล่นกูไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้พ่อผมเสียไปละเสียไป5 ปีแล้วมั้ง พอคุณเข้าไปในวงจรนี้พอคุณอินกับมันมากว่ามีเบญจภาคีคุณมีเบญจภาคีอาจารย์คนนี้เก่งเก่งปุ๊บพอมาในวันหนึ่งคุณไปโดนเขาหลอกมาปุ๊บเนี่ยแล้วคุณตาสว่างว่ามันไม่มีจริงคุณก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของอะไรนักสะสมที่เล่นตามพระห้างหรือพระสากลคุณก็ต้องไปโดนราคาเต็มผมถามว่าพี่เอาพระชุดนี้มาแพงไหมก็หลักหมื่นหมดเลยนี่ไงพี่เพื่อนเข้าใจไหมพอเขาหลอกคุณตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดึงคนกลุ่มหนึ่งไปศรัทธาของเขา ไปศรัทธาลัทธิสากล ผมไม่ใช่บอกว่าสากลมันไม่ดีนะบางอย่างสากลเนี่ยถ้ามันสืบค้นได้ประวัติมันไม่ยากเนี่ย มันง่ายอย่างพระบางที่เนี่ยวัดบางวัดทำแค่รุ่น2รุ่นหรืออาจจะมีวาระที่แน่นอนแต่พระก่อนหน้านี้มันมีวาระที่ไม่แน่นอนอย่างหลวงปู่บุญเนี่ยท่านสร้างมาแล้วแจกท่านไม่ได้จำหน่ายแจกให้ผู้มีอุปการะที่มาสนับสนุนวัด นึกออกไหมแล้วก็ให้พระกลับไปในจำนวนที่มากอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนหลวงพ่อเงินวัดกลางเหมือนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอ ขออภัยครับ แล้วพอส่วนหนึ่งเขาก็แจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาในงานพิธีหรือมาทำบุญที่วัด อย่างต่อเนื่องเหมือนที่คนเฝ้าพิพิธภัณฑ์พูดนะครับที่ผมเคยบอกในคลิปก่อน และส่วนที่เหลือเนี่ยพอเหลือปุ๊บเขาก็เก็บเอาไว้บนมณฑป พระช่อถึงมีหลายช่อหลายหน้าตาก็คือเป็นยุคแรกคือเป็นยุคของศิลป์วัดของช่างของทางวัดสองเป็นยุคของสังฆราชแพรที่ท่านเสด็จมาเยี่ยมเยียนหลวงปู่บุญบ่อยๆแล้วท่านน่ะมีอาการอาพาธท่านน่ะชอบมาหาหลวงปู่บุญเพราะหลวงปู่บุญเป็นหมอยา แล้วเวลาท่านมาเนี่ยท่านเป็นถึงสังฆราชท่านก็จะพาช่างของท่านมาด้วยก็คือเป็นลูกศิษย์ที่ติดตามก็อาจจะมีช่าง10หมู่ติดตามมาด้วยท่านก็มาสร้างพระชุดหนึ่งให้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็คือพระองค์นั้นที่ผมเคยส่งให้ดูแล้วว่าพระที่ตรวจผ่านนึกออกไหมครับเนี่ย แล้วพอยุคหลังๆเนี่ยพอมาเป็น หลวงพ่อวัดกัลยากันแล้วก็หลวงพ่ออะไรอีกสักองค์หนึ่งเนี่ยแล้วก็มีสังฆราชแผ่มาช่วยกันสร้างอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นนี้ ผมลืมไม่ชมเลยอันนี้ นะเป็นเหรียญปั๊มเหรียญปั๊มหูในตัว เหรียญปั๊มหูในตัวเนี่ยพอเขาทำให้รุ่นนั้นของตัวเขาเองเนี่ยกลายเป็นเหรียญวัดกัลยาเหรียญพวกนี้จะกลายเป็นเหรียญแท้ไปเลยจะกลายเป็นเหรียญเก๊ไปเลย เห็นไหมครับ แต่เหรียญรุ่นเนี้ยบางเหรียญนะผมก็เห็นมีนะที่ว่าเป็นเหรียญหล่อเพราะผมมีอยู่อีก2เหรียญที่ได้มาจากน้องบุรีรัมย์ นะครับเราลองดูกันไปก่อน ผมก็พูดนะให้เป็นความรู้นะอันเนี้ยแล้วอันเนี้ยเป็นสินช่างที่น้องต้อมบอกของช่าง10หมู่ ของที่สมเด็จสังฆราชแพร ได้พามาด้วย คราวนี้เขาจะมีการถอดพิมพ์ของพิมพ์นี้นะอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่นะเห็นไหมคุณเห็นจักรแลไหม2 เม็ดนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูของพี่พัดหลุดที่ผมตรวจผ่าน ให้ชมพี่พัดหลุดก่อน ผมจะไล่จากหลังไปหน้านะผมจะไล่จากหลังไปหน้าคืออันเนี้ย2475ถึง2476ถามทำไมถึงเป็น2475เพราะพิกุล4พิกุล4คือองค์ไหนองค์นี้ สร้าง2475แต่เป็นเนื้อเงินพดด้วง หลังไม่มีจานผมก็เลยยึดโยงว่าหลังมีจาน2475นั่นเป็นงานพิธี แต่คราวนี้เขาจะสืบค้นได้ว่าเพราะว่าเป็นงานฉลองครบรอบอายุ84ปีหรือ86ปีของหลวงปู่บุญฉะนั้นคุณก็ต้องไปนับถอยหลังเอาเองว่าปีไหนแน่ปีนั้นแหละคือปีที่สร้างเจ้าสัวเหรียญที่ไปอยู่ในกุฏิของหลวงปู่บุญพอคุณสุทนไปเจอเหรียญรุ่นนั้น อยู่ในกุฏิหลวงปู่บุญเขาก็บอกว่าเหรียญรุ่นนี้มีแค่รุ่นเดียวมีแค่2เนื้อก็คือ2เนื้อเนื้อเงินเนื้อทองแดงแล้วเนื้อทองเหลืองนี่ออกไปจำหน่ายวัดกัลยานี่ออกไหมประวัติมันผิดเพี้ยนอ่ะเดี๋ยวเราชมอันนี้ไปแล้วนะวัดกัลยาตัวจริงดูนะหูเขาจะอยู่ทางขวาให้ชมอีกรอบ เห็นไหมแล้วจะมีบัวเนี่ยเห็นไหมบัวที่2นับจากบัวกลางนะบัวที่2และบัวที่4จะมีหลุม เนี่ยอันเนี้ยคือวัดกัลยา นะ มันจะมีเขาจะมีทั้งเป็นหล่อและเป็นปั๊มถามว่าทำไมอันนี้ผมคิดว่าหล่อเพราะเขามีเสี้ยนหลังแต่ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าแต่ก็อาจจะเป็นปั๊มก็ได้น่าจะเป็นปั๊มครับปั๊มเดียวกัน <laughs> ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะหมายถึงว่าเป็นปั๊มเหมือนกันแต่เกิดจากการรีดเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนที่เขาชอบพูดอ่ะเอาโลหะจากทางวัดไปเนื้อออกไหมมวลสารไปแล้วก็ไปรีดเป็นโลหะแล้วก็ไปปั๊มฉะนั้นหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นคลื่นจากการอะไรที่เขาบอกว่าเวลาการรีดโลหะเขาจะเป่านะอย่างที่พี่ออสบอกเขาจะเป่าโลหะเป่าแล้วก็รีดเป่าแล้วก็รีดเป่าแล้วก็รีดนะครับเป่าแล้วก็รีดเพื่อให้โลหะมันบางแล้วเขาก็จะตัดไปใส่ในแม่พิมพ์เพื่อจะปั๊ม นะครับที่เขาบอกว่าหลังนั้นเป็นการแอ่นนะหลังถ้าเป็นเหรียญหล่อเป็นการแอ่นคุณนึกถึงการขึ้นหุ่นเทียนนะ พอเวลาปีกที่ด้านข้างอ่ะที่มีขนาดที่บางกว่าเขาจะต้องงอตัวเหมือนกุ้งอ่ะนึกออกไหมครับงอตัวเหมือนกุ้งหรือปลาหมึกอ่ะหลังเขาก็จะโค้งไม่ใช่เกิดจากการตะไบแล้วโค้งนะ เนี่ยมันการเรียนรู้การบอกสอนมาแบบ บอกสอนคือถามมาเถอะถ้าเกิดคนที่สอนคุณเขามีหน้าตาในสังคมอ่ะคุณกล้าไปเถียงเขาไหมเฮ้ยพี่เฮียมันไม่ใช่เว้ยเฮียมันอย่างนี้เว้ยใช่ไหมคุณก็ต้องอวยกันแหละแต่ครั้นี้คือผมทำอย่างเงี้ยผมไม่เปิดหน้าตาผมไม่อวยใครทั้งนั้นนะ ผมก็พูดตรงๆอ่ะเนาะคราวนี้ผมจะให้ชมนี่นะที่ผมตรวจผ่านพี่พัดหลุดองค์ไหนนะเดี๋ยวดูก่อนองค์นี้ครับ เนี่ยดูนะ สินเนี้ยเป็นสินของช่างสิบหมูที่สังฆราชแพรท่านให้สร้างมานะในยุคกลางนะ เห็นไหมเม็ด ในวงแขนเนี่ยจะไม่มีเลยสักเม็ดหนึ่ง เห็นไหมครับจะไม่มีเลยแต่ตำหนิจะชัดมากเห็นไหม เห็นไหมมีเส้น9นาฬิกาหรือ10นาฬิกาอะไรของเขาอะเห็นไหมชัดมากเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นมาเกิดอะไรขึ้น อย่างที่อาจารย์กลุ่มอาจารย์หมอพิทักษ์ท่านก็บอกนะมีการถอดพิมพ์พอถอดพิมพ์ปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นพอถอดพิมพ์ปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดจากเศษของเนื้อที่ติดอยู่นะของขี้ผึ้งหรือหุ่นเทียนนะเห็นไหมทำให้เวลาหล่อมาปุ๊บเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นเม็ดเกินที่ใต้จักรแลนะแล้วก็ข้อศอกทางฝั่งซ้ายผมนะ อาจจะขึ้นเป็น2เม็ดหรือ4เม็ดเพราะว่าเขาบอกว่า2เม็ดเนี่ยคือการถอดพิมพ์ ครั้งที่1 4เม็ดคือการถอดพิมพ์ครั้งที่2มันก็สุดแล้วแต่อาจจะเป็นในคราวเดียวกันก็ได้นึกออกไหมครับแล้วก็ มาออกพร้อมกับเหรียญเนี่ย ในปี2475หรือ2476โอเคไหมชัดไหมเอ่ยภาพ นะ โอเคนะคราวนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคราวนี้ในลุงสุนทรเองอ่ะผมยังไม่ได้ส่งตรวจผมก็เลยไม่รู้ค่าอายุนะครับของลุงสุนทรอันไหนอันนี้ เห็นไหมเพราะของลุงสุนทรเนี่ยเขามีเม็ด เห็นไหมแล้วของลุงสุนทรเนี่ยมี2เม็ดเหมือนกันเขาอยู่ใต้หลังคาโบสถ์ชุดนี้นะอยู่ใต้หลังคาโบสถ์แต่ผมไม่รู้ว่าพระที่ได้มาองค์นี้คืออยู่ในหลังคาโบสถ์หรือเปล่านะแต่หมายถึงว่าที่เขาพูดกันนะแต่ของลุงสุนทรเนี่ยผมว่าใช่ <laughs> นะครับอ่ะผมให้ดูอันนี้ก่อนนะอันนี้จบแล้วนะอันเนี้ย ยังไงก็หลวงปู่บุญคราวนี้มันจะมีเปียกทองเห็นไหมเปียกทองมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมเปียกทองก็คือเป็นสมัยนั้นเหมือนกัน2476เห็นไหม2476ถามว่าทำไมถึงเป็น2476เพราะว่าวันนะของการเปียกทองเนี่ยเขาสู้ลีลาหนังตะลุงไม่ได้ เห็นไหมเขาจะออกแดงกว่า เห็นไหม จะออกแดงกว่าฉะนั้นปีนี้ลีลาหนังตะลุงเก่ากว่า ไม่ใช่25 3 3 3 3 7 3 4อะไรของเขาไม่ใช่นะไม่ใช่ไอ้2544อะไรของเขาไม่ใช่นะครับอ่ะโอเคไม่งงเนาะไม่งงเนาะผมเทียบเวทอายุให้ฟังอย่างนี้ คราวนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ย ก็มามียุคนี้ นี่เห็นไหมหน้าลิง เห็นไหมครับหน้าลิง เห็นไหม หน้าลิงเนี่ยเป็นการขึ้นช่อนะเทช่อผมไม่มั่นใจว่าสร้างยุคไหนนะแต่เป็นการผสมโลหะก็คือมีการผสมเนื้อทองคำแสดงว่าเหรียญเนี้ยผมเคยพยายามหาเหรียญนี้นะผมไปเจออยู่ในเพจอยู่เพจหนึ่งเพจของเซียนท่าพระจันทร์ตัวเล็กๆที่ชอบเตะบอลนะเขามีคนลงนะเหรียญนี้เหมือนผมเลยเป๊ะเลยแต่เป็นเนื้อทองแดง เมื่อ4 ปีที่แล้วผมก็เลยไม่อยากจะตามถามเขาแหละ นะแต่อันเนี้ยมีการผสมเป็นทองคำอยู่ในอนูของเขาอะเนี่ยเห็นเหลืองๆไหม เห็นไหมครับนี่หน้าลิงเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นยุคหนึ่งนะยุคหนึ่งแต่น่าจะก่อนของสังฆราชแพรหรืออาจจะเป็นช่วงเวทอายุเดียวกันคือช่างเขาหลายคนนะพี่ๆเพื่อนๆเข้าใจไหม แล้วพอเป็นยุคหนึ่ง เห็นไหมยุคนี้น่าจะเหมือนที่เขาเล่นกัน ยุคนี้ก็คือ2476หรือ2475เห็นไหมน่าจะเหมือนสากล อันนี้ผมไปเป่ามานะให้เพื่อนผมจะท้องหลังมันไม่ค่อยสวยอะ ดูตำหนิมีไม่เอ่ยเดี๋ยวผมขอส่องตาเปล่าก่อนนะ มีลางๆนะ เฮ้ยไม่เดี๋ยวนะ ตำหนิไม่เจอ ตำหนิที่เขาบอกว่าตำหนิสากลนะผมหาไม่เจอเนี่ยหน้าเนี้ยนะตรงอ่ะที่เขาเล่นกันสากล ตรงอ่ะที่เขาเล่นกันสากลแต่เขาไม่รับกัน ก็สุดแล้วแต่เห็นไหม เนี่ยขี้นกขอเป้า เพราะก็ถือว่าขี้นกขอเป้าล้วนๆเนี่ยหาไม่ได้เขาถือว่าไม่มีก็คือง่ายๆถ้าไม่ใช่เนื้อเงินเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองเหลืองไม่ใช่เลย ส่วนตรงเนี้ยที่ผมได้มาพร้อมเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงผมอันนั้นนะเห็นไหม อันเนี้ยน่าจะเป็นยุคใดยุคหนึ่งอะผมก็ไม่มั่นใจนะ น่าจะเป็นยุค ก่อน2476อะผมมองเพราะเนี่ยเป็นการตีในหุ่นเทียนน่าจะเป็นสินช่างโรงงานที่ไม่ได้มีความสามารถอะไรมากเห็นไหม ตีคือทำแบบหุ่นเทียนมาใช่ไหมแล้วก็เอาแบบประกบหลังเพื่อไม่ให้ เพื่อตัวเป็นตัวบังคับไม่ให้โลหะเนี่ยมันกระฉอกออกมาด้านหลังนึกไหมเขาก็เลยทำเป็นด้านหลังแล้วพอเวลาโดนไฟเขาจะเกิดการแอ่น พี่เพื่อนเห็นไหม เห็นไหมเหมือนจะคล้ายปลาหมึกเห็นไหมปลาหมึกเขาจะแอ่นขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเป็นการเท ผมให้ลองชมเนื้อ เห็นไหม เป็นการตีเข้าไปในหุ่นเทียนเนี่ยพอตีเข้าไปในหุ่นเทียนเกิดอะไรบัวเนี่ยมันจะบี้เข้าไปในหุ่นเทียนนึกออกไหม แล้วเขาคุมไฟไม่ได้พอหล่อทีละองค์เนี่ยจะคุมไฟไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะว่าเป็นช่อเด็ดเห็นไหมเนี่ยเป็นช่อเด็ดช่อเสียบเนี่ย เราก็ดูไว้นะครับเป็นความรู้เนี่ยเขาบอกหลังผิวมันเทศเนี่ยก็มันเทศ ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไปตามพวกเขาอะเห็นไหม พอคุณบอกให้ยึดพิมพ์ยึดทรง พอยึดพิมพ์ยึดทรงคุณก็บอกมันไม่แท้ ผมบอกถึงบอกว่าถ้าคุณยึดแค่พิมพ์และทรงเนี่ยคุณไม่รู้หลักการสร้างคุณไม่รู้วิธีการสร้างคุณก็หาพระแท้ไม่ได้ ถ้าคุณรู้วิธีการสร้างผมถามหน่อยการที่คุณจะมาบอกพระเขาเกพระเขาแท้ถ้าคุณยึดแค่พิมพ์และทรงเนี่ยถ้าคุณไม่รู้วิธีการสร้าง คุณบอกเขาไม่ได้ว่าโลหะเนี่ยทำไมถึงเหมือนกับคุณ ทำไมโลหะบางอย่างเขาดีกว่าคุณ ทำไมโลหะบางอย่างเขาเก่าได้อายุเดียวกับคุณถ้าคุณพูดกับเขาไม่ได้นะคุณอย่าเปิดเลยสมาคม อะไรนั่นนะอย่าเปิดเลยผมไม่อยากพูดหยาบคุณจะเปิดเลยคุณมาบอกไม่แท้700ไม่แท้700ดูเสียงให้เลย ทุเรศทุเรศทุเรศจริงๆลองคิดดูจริงไหมล่ะผมพูดอะ การที่โลหะของเขากับของเราเนี่ยอายุเท่ากัน คุณมองด้วยตาเปล่าคุณก็รู้ว่าอายุเท่ากัน คุณมองด้วยตาเปล่าคุณก็รู้ว่าโลหะเนี่ยมันเป็นชนิดเดียวกัน คุณมองคุณก็รู้ว่าพอมันได้อายุเดียวกันแต่โลหะของเรามันมีส่วนผสมของทองคำซึ่งเป็นวรรณะที่สูงกว่าคุณคุณก็มองด้วยตาเปล่าก็รู้ คุณก็บอกว่าเก๊เก่าคุณไม่ยอมรับไง พิมพ์ทรงของคุณกับผมก็เหมือนกันคุณบอกว่าของผมกับของคุณเนี่ยมันต่างกันตรงที่จุดจ่ายตังค์ไม่มี ถูกไหมผมไม่ได้ต้องการจะขายให้มันได้เงินนะผมต้องการให้มันสากลคุณนึกออกไหม ไม่ได้ต้องการให้ภาพมันสากลผมต้องการให้พวกคุณเปิดสมองให้มันสากล นึกออกปะเมืองนอกเขายังมีการดูลายเซ็นเลย ถูกไหมโรงรับจำนำแบบที่คุณดูใน UBC Power Star เห็นปะโรงรับจำนำเขายังมีเลยเขามีการตรวจค่าอายุ ถูกไหมอย่างเขาเปิดอะไรมาแบบพิพิธภัณฑ์เนี้ยเขาเจอซากไดโนเสาร์เจอมัมมี่เขาจะมาตรวจค่าอายุได้เลยตรวจไม้ยังตรวจได้เลยที่เขาทำเหมืองกันนะ แต่ของคุณไม่ยอมรับไงคุณมาดูกันแค่นี้เอาตามหลักสากลของคุณเนี่ย ใช่ดิเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำแบบนั้นนะความนั่นน่ะมันก็จะมาเยือนพวกคุณเองอ่ะ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เอามาพูดให้ฟังแค่นี้พอดี ผมขอซื้อพระอาจารย์เขามีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาแบ่งพระให้ผมนะ พอดีลูกผมไม่สบายผมไม่ใช้ตังค์เยอะผมก็เลย อาจารย์เขาต้องใช้เงินด้วยแหละแต่ก็ไม่แพงครับอาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์ถ้าอาจารย์ดูคลิปนี้ผมนะอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์อรรถพลมั้งน่าจะสอนอยู่ที่ราชภัฏนครปฐม นะครับผมเขาเลยบอกผมมัดจำไปนะนิดนึงผมก็เลยให้เขาเพิ่มไปอีกหน่อยนึงมัดจำยังไงผมก็เอานะครับเดี๋ยวผมนั่นแล้วเดี๋ยวผมค่อยนั่นเพราะว่าลูกผมพอดีเป็นไปติดมือเท้าปากมานะเราก็เป็นไส้เลื่อนช่วงนี้ผมก็เลยพอเขาร้องผมไม่อยากเขาร้องเยอะ ช่วงนี้อากาศอย่างนี้นะพี่เพื่อนๆใครมีลูกนะอย่าให้ไปไหนมาไหนกับใครคนอื่นเลยเหนื่อยจริงพี่โอ้โหแล้วสงสารเขาด้วย นี่เป็นมาอาทิตย์นึงแล้วพอเขาร้องแล้วเราต้องอุ้มอะนึกออกไหม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับถ้าเกิดว่ามีพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ผมล่วงเกินไปผมอาจจะใช้ถ้อยคำหรือพิมพ์อะไรไปแล้วแบบไปรบกวนจิตใจพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ทั้งอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมกราบขออภัยในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนานะผมไม่ได้มีเจตนาแต่ถือว่าเรามาช่วยเหลือกันเรามาช่วยเหลือกันดีกว่าบอกต่อกันไปครับดูคลิปนี้แล้วบอกต่อแล้วก็พยายามซึมซับพระของเราที่มีอยู่พยายามเข้าใจวิธีการสร้างครับเข้าใจแบบเข้าใจพิมพ์มันไม่ยากนะครับแต่พอคุณรู้วิธีการสร้างอ่ะมันง่ายกว่าคุณไปจำหน้าพระอีกคุณมันง่ายกว่าคุณไปจำตำหนิอ่ะคุณนึกออกไหมแค่คุณจำวิธีการสร้างได้คุณจำโลหะเขาได้นะครับแล้วความเก่าของโลหะแบบที่เขาสมควรจะเป็นเป็นยังไงแค่นั้นคุณก็หาพระแท้ได้แล้วแล้วคุณค่อยไปดูหน้าพระว่าพระแท้เป็นยังไง แต่ก็อย่างว่าผมหาพระแท้ได้เขาก็ไม่รับ <laughs> เพราะผมมันดีกว่าเขาไงโอเคครับผมสวัสดีครับ